สวัสดีครับพี่น้องสปป.ปราจีนบุรีเขตหนึ่งกลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการของนิเทศชวนคุย ห่างหายกันไปนานครับสำหรับรายการนี้วันนี้เรามี แนวทาง แล้วก็มี กิจกรรมที่จะได้ให้พี่น้องชาวสปป.ปราจีนบุรีเขตหนึ่งของเรานั้น ได้ดำเนินการนะครับได้ดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของสำนักงานเขตของเรา นะครับ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของสำนักงานเขตของเรา ดำเนิน การมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านวิสุทธิ์เจริญวงศ์ก็ได้เล็งเห็นในเรื่องของ คุณธรรมที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษา วันนี้ก็เลยจะต้องมาพูดคุยกันในแนวทางของการ ที่จะยกระดับ หรือว่าแนวทางของการที่จะ สร้างสรรค์คนดีให้กับ บุคคลที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐของสำนักงานของเรา ท่านครับ โรงเรียนคุณธรรมสพฐนั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในโรงเรียนในสังกัดของเราได้ทำการรายงาน ในระดับหนึ่งดาวมาครบทุกโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการขับเคลื่อน ที่จะยกระดับเป็นสองดาว นะจากปีหกหนึ่งมาจนถึงปัจจุบันในขณะนี้ มีโรงเรียนในสังกัดของเราได้ โรงเรียนคุณธรรมสพฐในระดับสองดาวอยู่หกสิบเจ็ดโรงเรียน กิจกรรม ที่ถูกกำหนดไว้ในปีนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามกิจกรรม ซึ่งในส่วนของการยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสองดาวก็เป็นกิจกรรมแรก ท่านผู้บริหารและ คุณครูผู้ที่รับผิดชอบโครงการ หลายๆท่านนะครับ อยากยกระดับขึ้น แต่จะมีแนวทางอย่างไรวันนี้เรามาฟังกันให้ชัดเจน นะครับแล้วก็ เราจะพูดกันไปถึงในเรื่องของ รางวัลที่ส่งเสริมคนดี ในส่วนของ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ที่ถูกกำหนดไว้ในกิจกรรมของปีนี้ รวมถึงนวัตกรรมที่จะส่งเสริมคนดี เป็นกิจกรรมที่สามที่จะส่งเสริม นะครับ เอ่อเป็นที่ทราบดีนะครับท่านว่าเมื่อ ปลายสัปดาห์ ที่ผ่านมามีหนังสือถึงโรงเรียนในสังกัด ทุกๆโรงเรียน ที่ชักชวนให้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยเรากำหนดไว้สามกิจกรรมที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น รายละเอียดเรามาฟังกันให้ชัดๆแล้วก็หลายคนจะได้หายสงสัย แล้วก็มีแนวทางที่จะดำเนินการ กิจกรรมแรกนะครับท่านผมอยากนำเรียนอย่างนี้ว่า เป็นกิจกรรมของการ ติดตามและตรวจสอบคุณภาพ เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพฐในระดับสองดาว โรงเรียนในสังกัดของเรามีโรงเรียนที่ยกระดับไปสองดาวไปแล้วหกสิบเจ็ดโรงเรียนที่เหลือยังไม่ได้ยกระดับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้โรงเรียนไหนที่จะยกระดับ นะครับ ก็ขอให้ทำหนังสือแจ้งมายังสำนักงานเขตนะตามวันเวลาที่เราได้กำหนดไว้ เพื่อที่เราจะได้แต่งตั้งคณะกรรมการเข้าลงตรวจสอบ แล้วก็ประกาศผลให้กับท่าน นะ สำหรับโรงเรียนไหนที่ยังไม่แน่ใจมีหลายท่านครับมีหลายท่านที่บอกว่า ของเราผ่านหนึ่งดาวหรือยัง ผมนำเรียนไปแล้วนะครับว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทุกโรงเรียนได้รายงานมาที่สำนักงานเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในระดับสองดาวก็ตามความสมัครใจครับตอนนี้ขับเคลื่อนไปได้หกสิบเจ็ดโรงเรียน นะรายชื่อถ้าท่านใดยังไม่แน่ใจอย่างอะไรอย่างไรนะเดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ครับผมเพื่อที่จะเข้าไปดูว่าท่าน ยกระดับสองดาวไปแล้วหรือยังนะครับ สำหรับโรงเรียนที่เหลือนะครับโรงเรียนที่เหลือที่อยากจะยกระดับ ก็ ทำหนังสือมานะครับตามคุณสมบัติเลยครับในกิจกรรมที่หนึ่งตามหนังสือที่เราส่งไป นะครับก็ ในการยกระดับสองดาวนั้นนะครับท่านจะต้อง มีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะครับคุณสมบัติสี่ข้อที่เราแจ้งไปนั้นเป็นคุณสมบัติที่ เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมก็คือสรุปการทำงานของ โรงเรียนคุณธรรม ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่ท่านผู้บริหารต้องมี เรื่องของนวัตกรรมของคุณครูที่ใช้ในการสร้างสรรค์คนดี พร้อมกับเตรียมการที่จะ ให้นักเรียนได้นำเสนอในเรื่องของ โครงการคุณธรรมประจำห้องเรียน ถึงเวลานั้นท่านก็ทำเล่มสรุปส่งมา เมื่อหมดเวลาแล้ว เราก็จะรู้จำนวนของโรงเรียนที่ต้องการที่จะยกระดับสองดาว ผมก็จะได้แต่งตั้งคณะกรรมการ หรือเชิญคณะกรรมการผู้ทรงคุณเข้าไป ติดตามตรวจสอบท่านพร้อมกับ ให้คำเสนอแนะแล้วก็ประกาศผลให้ท่าน นะ กิจกรรมนี้ โรงเรียนที่ได้สองดาวแล้วถามว่าต้องทำไหมไม่ต้องแล้วนะครับท่าน นะไม่ต้องทำแล้ว ให้เฉพาะโรงเรียนที่ยังไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับโรงเรียนที่ขับเคลื่อนแล้วก็คงสภาพไว้ นะครับส่วนกิจกรรมที่สองครับท่าน นะกิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้วก็เป็นกิจกรรมในการ ให้รางวัล สำหรับบุคคลที่ขับเคลื่อนในเรื่องของคุณธรรม นะ กิจกรรมที่สองเป็นในเรื่องของ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมถูกแยกออกเป็นสองประเภทนะครับท่าน ประเภทที่หนึ่งคือประเภทของครูผู้สอน ประเภทที่สองเป็นประเภทของท่านผู้บริหาร ก็ มันจะมีแบบฟอร์มที่เราส่งไปให้ ท่านกรอกเข้าในแบบฟอร์ม แล้วก็ส่งแบบฟอร์มมาให้กับเรา เพื่อที่เราจะได้ แต่งตั้งคณะกรรมการในการที่จะคัดกรอง หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม สิบห้า คนสำหรับครูนะครับ สิบห้า คนสำหรับครูจะได้ส่งรายชื่อต่อ ส่งเข้ายังสพฐ ท่านผู้บริหาร ห้า ท่านนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งผู้บริหาร ห้า ท่าน และครู สิบห้า ท่าน นะก็จะได้รับการพิจารณาหรือไม่ก็อยู่ที่ข้างบนนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนครูและท่านผู้บริหารเข้าร่วม หลักเกณฑ์ง่ายๆครับ เรามีแบบฟอร์มส่งไปแล้วใน ใน หนังสือนำส่ง นะท่านเข้าไปดู กรอกในสิ่งที่ที่เราให้ท่านกรอก แล้วก็บรรยายมาในสิ่งที่เราอยากทราบ ให้คณะกรรมการได้รับทราบ ในหนังสือที่แจ้งไปนะครับท่าน อยากจะบอกท่านว่าให้ท่านทำเป็นคลิปเนาะ ในหนังสือที่แจ้งไปให้ทำเป็นคลิป ส่วนรูปเล่ม นะครับ รูปเล่ม เราได้ถูกกำหนดไว้ว่าหนึ่งคนสามารถส่งผลงานได้หนึ่งเล่ม ในหนึ่งเล่มนี้จะต้องไม่เกินสามสิบหน้ารวมปกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในสามสิบหน้า นี่คือกติกา อะไรท่านกติกานี้ ขอให้ท่านยึดนะครับ ขอให้ท่านยึดยึดมั่นไว้เลยว่าโอเคต้องประมาณนี้ต้องอย่างนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการ ตัดสินหนึ่งแล้วก็เพื่อ ให้ถูกต้องตามเกณฑ์ที่สพฐกำหนดมา จะทำเป็นรูปของไฟล์ไว้ด้วยนะครับท่าน เพื่อที่เราจะได้นำไฟล์ส่งด้วย นะท่านที่สนใจ นะในกิจกรรมของ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมเนี่ยก็ เริ่ม ทำผลงานแล้วก็ส่งผลงานมาให้เราได้เลยตามวันเวลาที่กำหนด นะเราจะหมดเขตส่งเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด สิงหา เพราะนั้นท่านยังพอมีเวลา นะครับ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะหยุด รับนะครับ เราจะหยุดรับแล้วเราก็จะรู้จำนวนแล้วล่ะนะครับ ว่าจะจะประมาณไหนเท่าไหร่ยังไง ทีนี้มีคำถามครับท่านสำหรับ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม มีคำถามว่าหลายท่านถามว่า เอ๊ะ ผมเพิ่งส่ง เมื่อปีที่แล้ว หรือว่าผมเพิ่งส่งเมื่อสองปีที่แล้ว ท่านครับเกณฑ์ล่าสุดออกมาใหม่เลยว่าใครที่ได้รางวัล หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็น เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ติดหนึ่งในสาม สามลำดับนี้นะครับจะต้อง ว่างเว้นหรือห่างไปสองปีครับ ต้องว่างเว้นหรือห่างไปสองปีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นท่านใหม่เป็นคุณครูคนใหม่เป็นผู้บริหารคนใหม่ ท่านที่ได้ ถูกตัดสินไปแล้วก็จะห่างไปสองปีนะครับเป็นอันนี้ ทำความเข้าใจกันนะครับ ก็ ท่านที่ส่งแล้วก็รออีกสักหน่อย รอปีหน้ารอปีต่อๆไปเพื่อที่จะสร้างผลงานหรือว่า เพื่อที่จะส่งผลงานท่านให้ทางเราได้รับรู้นะครับ ก็เชิญชวนสำหรับคนที่ยังไม่เคยส่งนะครับคนยังไม่เคยส่ง นะส่งครั้งนี้ท่านก็จะหยุดไปอีกสองปีนะครับ เพราะนั้นก็ท่านใดที่ยังไม่ส่งไม่ว่าจะเป็นประเภทครูหรือประเภทผู้บริหาร นะเรียนเชิญ รายละเอียดของแบบฟอร์มได้ถูกส่งไปพร้อมหนังสือที่แจ้งท่านไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ เชิญชวนนะครับเชิญชวน ส่วนกิจกรรมที่สามครับท่าน กิจกรรมที่สามก็สิ้นสุด <coughs> ภายในวันที่สิบเอ็ดเช่นเดียวกันเป็นกิจกรรมของนวัตกรรม นะครับนวัตกรรมในการส่งเสริมคนดี ในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คุณครูท่านใดหรือท่านผู้บริหารท่านใดมีนวัตกรรม ที่จะส่งเสริมคนดี ในเรื่องของ การสร้างคุณธรรมให้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นด้านซื่อสัตย์ นะด้านพอเพียงด้านรับผิดชอบ นะด้านกตัญญูหรือว่าในเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของวินัยระเบียบต่างๆ เมื่อท่านทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำส่งเพื่อ เข้า ประกวดนะครับเพื่อเข้าประกวดในการคัดเลือกเราก็จะส่งผลงานท่าน ต่อไปอีกนะครับสำหรับคนที่ชนะ นะ ในส่วนของนวัตกรรมครับท่านในเอกสารที่ส่งไปเมื่อปลายสัปดาห์บอกว่าท่านจะต้องส่งแบบการเขียนรายงานนวัตกรรม ของท่าน นะเรามีแบบฟอร์มให้ท่านก็เขียนรายงาน มา พอสังเขป นะแล้วก็รวบรวมในสิ่งที่ท่านต้องการนำเสนอให้เราดู นะครับ ความยาวแล้วก็ทำทำ คลิปนะครับทำคลิปในการนำเสนอเพื่อที่เราจะได้ส่งต่อในการนำเสนอนวัตกรรมของท่านนะความยาวก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดนาที นะครับ ห้าถึงเจ็ดนาที ท่านท่านก็ลอง กรุ๊ปลงลองตัดลงเพื่อที่จะให้ ได้เนื้อความมากที่สุดแล้วก็ ส่งเสริมและสนับสนุนนวัตกรรมท่านเพื่อให้ได้รับรางวัล นะครับนวัตกรรมนี้ก็จะเป็นของ คุณครูของผู้บริหาร นะครับแยกประเภทมาเลยครับถ้าเป็นนวัตกรรมของผู้บริหารก็จะไป ในเรื่องของนวัตกรรมด้าน การจัดการและการบริหารนวัตกรรมของคุณครูก็จะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริม นะเพื่อให้ ทั้ง ทุกคนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้น ได้ เป็นคนดี นะครับได้เป็นคนดีได้เป็นคนคุณธรรม นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสพปปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ได้นำเอานโยบายข้างบนมา แล้วก็มาบอกพี่น้องเราชาวสพปปราจีนบุรีเขตหนึ่งทุกๆคน ก็เชิญชวนทั้งสามกิจกรรม คำถามที่เจอบ่อยครับท่านถามว่า เอ่อเมื่อผมได้สองดาวแล้วผมจะต้องทำกิจกรรมที่หนึ่งไหม ไม่ต้องทำครับ ท่านในสามกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของ การยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว หนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมหรือ นวัตกรรมส่งเสริมคนดีสาม สามกิจกรรมนี้ ท่านเลือกส่งกิจกรรมไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องส่งครบทั้งสามกิจกรรม ท่านเลือกส่งกิจกรรมไหนก็ได้ โอเคครับโรงเรียนผมยังไม่ได้สองดาวผมจะส่งสองดาวก่อนผมยังไม่เอาคุรุชนก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับท่านสมัครใจที่จะส่งยกระดับสองดาวก็แค่สองดาว แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านทำได้ทั้งสองอย่างทั้ง ยกระดับสองดาวและ สามารถส่ง หนึ่งหมื่น คุรุชนประเภทครูหรือผู้บริหารได้ท่านก็ส่งเลยนะครับเพื่อเป็นโอกาสที่ ท่านจะได้ขับเคลื่อน นะครับท่านจะได้ขับเคลื่อน นั่นก็เป็นแนวทาง นะหรือหรือท่าน ปีนี้ท่านมีความพร้อมเรื่องของนวัตกรรมอย่างเดียวท่านจะทำนวัตกรรมส่งเสริมคนดีอย่างเดียวก็สุดแล้วแต่ท่านครับ แต่ในทั้งสามกิจกรรมไม่ได้ถูกบังคับเป็นกฎเกณฑ์ว่าต้องส่งครบสามกิจกรรมโรงเรียนไหน โรงเรียนใดที่มีความพร้อมในกิจกรรมใดให้ส่งตามกิจกรรมนั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยอะไรอย่างไรนะครับก็ติดต่อทางทางสนกิจเลยก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล ยินดีร่วม นะครับยินดีให้คำปรึกษาและก็ยินดีให้คำชี้แจง นะครับ ก็ต้องฝากท่านไว้ แนวทางในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะ มีกิจกรรมหลักๆของช่วงนี้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของ การที่จะเข้าไป พัฒนาในเรื่องของครูแกนนำ และแล้วก็นักเรียนแกนนำเรื่องของคุณธรรม ในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสหรือ มีช่วงที่เหมาะสม นะครับสัญญาครับท่านว่าเราจะจัดให้และเราก็จะนำพาทุกคน นะครับทุกโรงเรียน นะเข้าสู่ช่องทางหรือว่าเข้าสู่ของการดำเนินการที่เป็นแนวทางเดียวกัน นะครับก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงครับท่านครับวันนี้จะเห็นว่าที่โต๊ะของ ของผมวันนี้มี กระโปรงกระเป๋านะครับ ที่ ที่เห็นนะครับท่านครับกระเป๋านี้สวยงามเป็นกระเป๋าจากเสือกกวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากโรงเรียนวัดบางกระเบา นะครับท่านผู้อำนวยการสุภลักษณ์ได้นำมาให้เรา ประดับฉากแล้วก็ ให้เราได้พูดถึง กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่อยู่ใน โครงการของโรงเรียนสุจริตเป็นของบริษัทสร้างการดี นะครับสำหรับโรงเรียนไหนที่มีของดีๆนะครับมีของดีๆนี่ครับท่านเป็นพวงกุญแจนะครับ โรงเรียนไหนที่มีของดีๆอยากให้ทางกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลได้ โฆษณาเนาะหรือว่าได้พูดถึงนะครับ ก็ สวยงามนะครับก็บอกเรา ท่านใดที่สนใจติดต่อไปที่โรงเรียนของโรงเรียนวัดบางกระเบาโดยตรงเลยนะครับเขาก็มีทั้ง ให้ความรู้ มีทั้งจัดจำหน่าย นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนวัดบางกระเบา นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางกระเบาคุณครูและก็ลูกๆที่น่ารักทุกคนที่ลง ลงมือลงแรงนะครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสพปของเรา นะครับรายการของนิเทศชวนคุยวันนี้มาแบบกระชับรัดกุมนะครับท่าน ก็คงจะคงหยุด หรือว่าเพียงพอสำหรับการที่จะได้พูดคุยกับท่านเรื่อง ในแนวในแนวทางของการขับเคลื่อนในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวสปปปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงแล้ววันนี้ อีกสองท่านที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับคือท่าน พี่ธนูบุญเพ็งนะครับแล้วก็น้องจิรพรวงจินดา นะครับซึ่งสองท่านนี้ รับหน้าที่ในการ ถ่ายทอดสดให้กับเราแล้วก็ เป็นผู้ที่ควบคุมดูแลนะครับการทำงานของ การถ่ายทอดสดนะครับเป็นหนึ่งในทีมของ ไอ ที ที่มีคุณภาพของสปปปราจีนบุรีเขตหนึ่ง นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆแล้วก็มีความสุขกับการทำงานครับสำหรับ นิเทศชวนคุยวันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีและโชคดีทุกท่านครับ